ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน วันนี้จะตอบปัญหาธรรมสักข้อหนึ่ง คือมีผู้สงสัย สอบถาม บอกว่าอยากจะทราบวิธีการละตัณหา ว่าเราจะกำหนดหรือเราจะละยังไง ตรงนี้ก็ ถือว่า ดีมาก เพราะว่าการละตัณหาเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่ ตรง และก็ถูกต้อง ตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทางตรงไปสู่พระนิพพาน ไม่อ้อมค้อม เอาก็จะตอบให้ท่านได้ เข้าใจ แต่ว่าก่อนที่จะตอบเนี่ย ก่อนอื่นให้ท่านเข้าใจก่อนว่าการละตัณหาเนี่ย มีทั้งละตามแนวของสมถภาวนา แล้วก็ละตามแนวทางของวิปัสสนา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจให้ดี คือท่านต้องรู้จัก ลักษณะของตัณหาทั้งสามอย่าง คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย ท่านต้องรู้จัก สภาวะของตัณหาทั้งสามเนี่ย ให้ชัดเจนนะ ทีนี้สมมติว่าท่านรู้ชัดเจนแล้วกามตัณหาคือความอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ ภวตัณหาความอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากเป็น คนใหญ่คนโตคนเด่นคนดังอยาก ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหม อันนี้ลักษณะของ ภวตัณหา ส่วนวิภวตัณหาคือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นอะไรทั้งหมด ท่านต้อง รู้จักตัณหาสามนี้ให้ดี ทีนี้ เรามาพูดกันถึงการ ละตัณหาสามตามแนวของ สมถภาวนา ไม่มีอะไรมาก ท่านที่เจริญภาวนาอานาปานสติอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้เรากำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กำหนดให้ชัดเจน หายใจเข้าพุทลมเริ่มปะทะขอบจมูกรู้เลยพุท พอเข้ามาสุดก็สุดคำว่าพุทพอลมหายใจถอยออก สุดตรงขอบจมูกก็สุดคำว่าโธ ให้ท่านกำหนดอย่างเนี้ย จนฝ่าไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งหมด แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาในจิตของท่าน เห็นแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเห็นลมโพรงจมูกชัดเจนอย่างเงี้ย ทีนี้ให้ท่านมีสติคอยดู ช่วงที่ท่านหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ย จะมีตัณหากองใดกองหนึ่งเกิดขึ้นนะ ท่านต้องมีสติคอยจับ ตัณหาที่จะเกิดขึ้น สมมุติว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่เนี่ยจิตเรารู้สึกอยากจะได้ อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่ากามตัณหาเกิดขึ้นแล้ว ให้ท่าน กำหนดรู้เลยว่ากามตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างเงี้ย พอท่านกำหนดรู้ว่ากามตัณหานี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ท่านละ ไม่เข้าไปยินดีปรุงแต่งในตัณหานั้นต่อไป ละเสร็จให้มาอยู่ที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปถ้าภวะตัณหาเกิดขึ้น คือจิตรู้สึกอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนเด่นคนดังอยากจะเป็น คนมีชื่อเสียงในสังคมหรืออยากไปเกิดเป็นเทวดาอินทร์พรหม ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าภวะตัณหา ภวะตัณหานี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ท่านละ กำหนดรู้ว่าตัณหานี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เสร็จแล้วละเลย ละเสร็จแล้วก็อยู่ที่พุทโธต่อไป พุทโธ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 ไปเนี่ยบางที วิภวตัณหาเกิด คือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น พอจิตรู้สึกไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นให้เรารู้เลยว่าอ๋อนี่วิภวตัณหาเกิดแล้ว วิภวตัณหานี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราละเลย ละเสร็จแล้วก็อยู่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเหมือนเดิม ท่านก็กำหนด นะมีสติกำหนดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็มีสติคอยละตัณหาสามอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตื่นนอนจิตแรกจนถึงจิตสุดท้ายที่เราหลับ จะเป็น1 วัน1 อาทิตย์1 เดือนหรือกี่เดือนก็แล้วแต่ ให้ท่านกำหนดละอย่างเดียว ละไปละไปละไปเนี่ยถ้าตัณหาหมดปั๊บจริงๆเนี่ยจะเกิดญาณรู้ญาณแจ้งบอกให้ท่านเลย ว่านิพพาน เพราะละตัณหาเนี่ยจะไม่ไปไหนไปนิพพานอย่างเดียว นะเมื่อเกิดญาณรู้ญาณแจ้งนะจิตท่านจะสว่างไสว มันจะสว่าง สะอาดสงบ นะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในขณะนั้นเลยก็ได้ มีความสุขมาก จิตผ่องใสมากสว่างไสวโอ้จิตใหญ่จิตโต นะเนี่ยพอญาณรู้ญาณแจ้งเกิดขึ้นก็จะเกิดสภาวะอย่างนี้เป็นสุขมาก เอาอันนี้คือการละตัณหาตามแนวของสมถกรรมฐาน ทีนี้มาพูดถึงการละตัณหาตามแนวของวิปัสสนา เอาเข้าใจง่ายๆเลย ท่านก็มีสติสัมปชัญญะรู้จิตของท่านตลอดเวลา ไม่ต้องภาวนาแล้วนะ มีสติสัมปชัญญะรู้จิตของท่านตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจิตแรกจนถึงจิตสุดท้ายที่หลับ ทั้งวัน ทั้งวันเลยนะ จะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่กำหนดอย่างเดียว มีสติอยู่ที่จิตแล้วก็ดูตัณหา ดูตัณหาไม่เหมือนเดิมอะนะตัณหามันจะเกิดตลอดเวลาคนเรา นะไม่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอะไรก็แล้วแต่ จะเกิดสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อย เรามีหน้าที่ รู้คอยดูตัณหาที่เกิด กามตัณหาเกิดก็ละกามตัณหาแล้วก็มีสติอยู่ที่จิต ไม่นึกคิดปรุงแต่งอะไร คอยดูตัณหาอะไรเกิดขึ้นอีก เอาสมมุติภวตัณหาความอยากเป็นนู่นเป็นนี่เกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่านี่เป็นวิภวตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วก็ละ เสร็จแล้วก็มีสติอยู่ที่จิต ดูจิตเฉยๆไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องปรุงแต่งอะไรหมด ดูจิตไปดูจิตไปบางทีวิภวตัณหาความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเกิด เราก็ละเพราะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พอละเสร็จแล้วก็อยู่ที่จิตเหมือนเดิมทำอย่างนี้ไป ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนหลายเดือนหลายเดือนก็แล้วแต่ ทำไปจนฝ่า ตัณหาหมด เมื่อตัณหาดับหมดก็จะเกิดญาณรู้ญาณแจ้งเหมือนอย่าง วิธีแรกอะเหมือนกันหมด จะบอกว่านิพพาน ท่านก็จะมีความสุขความอิ่มอกอิ่มใจ จิตใจสว่างไสว ก็จะเป็นเหมือนเดิมจะเป็นเหมือนกับวิธีแรก อันนี้คือตามแนวของวิปัสสนานะ พยายาม กระชับกระชับให้ท่านเข้าใจง่ายแล้วไปปฏิบัติได้ง่าย ถ้าไปพูดพิสดารท่านทำจำยากแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ได้ ทีนี้ก็ มีอีกวิธีหนึ่งการ ละตัณหา ตามแนวของอริยสัจสี่ ตามแนวของอริยสัจสี่ ละยังไง สมมติว่าเรามีทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ มีสติอยู่ที่จิตเหมือนเดิมนะ พอมีทุกข์เกิดขึ้นที่ใจหรือที่จิต ให้เรา เพ่งลึก ลงไปในจิตของเรา ค้นหาเหตุให้เกิดทุกข์ ว่าทุกข์ขณะนี้ที่มันเกิดขณะนี้มันเกิดจากอะไรอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตรงนี้ ค้นไปเถอะ ไม่ตัณหากองใดก็กองหนึ่งท่านต้องเจอ นะ อาจจะเป็นกามตัณหาหรือภวตัณหาหรือวิภวตัณหา ท่านเจอตัณหากองใดท่านก็ ละ นะก็ละไป เนี่ย ทุกครั้งอ่ะที่เกิดทุกข์ให้กำหนดอย่างเงี้ย พอทุกข์เกิดก็กำหนดรู้อ๋อนี่ทุกข์ แล้วก็ค้นหาสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ลึกลงไปในจิตเนี่ย เดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าตัณหากองใด นะพอเห็นว่าเป็นตัณหากองใดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขณะนี้เราก็ละไป ละไปแล้วบางทีก็ เป็นตัณหากองอื่น ทำให้เกิดทุกข์อีกเราก็ละอีก นะก็กำหนดรู้ทุกข์ ค้นหาสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็ละสมุทัยคือตัณหานั้น ก็ละอย่างเงี้ยเหมือนกันหมด ทุกวิธี ละ เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือน2 เดือน 3 เดือนก็ละอย่างเงี้ย ละไปละไป ถ้าตัณหาหมดเนี่ยนิโรธก็แจ้ง นะตามหลักอริยสัจสี่นิโรธแจ้งนะ พอละสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ได้นิโรธแจ้ง นิโรธแจ้งเนี่ย ถ้านิโรธแจ้งปั๊บเนี่ยเราก็จะ เหมือนกันนะก็ที่ การดับละตัณหาในวิธีอื่นๆจิตก็จะสว่างไสว มีความสงบมีความสุขมีอิ่มอกอิ่มใจ จะเกิดญาณรู้ญาณแจ้งบอกว่านิโรธ นะพอละตัณหาหมดเนี่ยจะเกิดญาณรู้ญาณแจ้งว่านิโรธจิตจะสว่างไสว นะอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขมากเลย และการพบนิโรธเนี่ยนิโรธแจ้งเนี่ย ก็เท่ากับเราได้รู้ พระนิพพานด้วยพบพระนิพพานด้วย เพราะนิโรธเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นนิพพานน้อยๆใครพบนิโรธคือคนนั้นได้พบพระนิพพาน อันนี้ก็คือวิธีการละตัณหาสามวิธี นะละแนวทางตามแนวทางของสมถภาวนา ละตามแนวทางของวิปัสสนาละตามหลักของอริยสัจสี่ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะไม่ยากนะไม่ยากถ้าเราเข้าใจธรรมะเนี่ยถ้าเราเข้าใจชัดเจนจริงๆเนี่ย นะก็จะปฏิบัติตามไม่ยาก ที่ยากเพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจในวิธีการที่จะ ละ สิ่งต่างๆเนี่ย เท่ากับว่าเราต้องงมเข็มไป แต่ถ้าท่านรู้ทีอย่างนี้แล้วถือว่าท่านเดินอยู่บนทางแล้ว ก็รอวันเวลาที่ถึงปลายทาง คือ พระนิพพานแจ้งนั่นเอง อ้าววันนี้ก็ให้ ความรู้ไปเล็กๆน้อยๆท้ายที่สุดก็ขออนุโมทนาบุญท่านที่ฟังธรรมวันนี้ ขอจงได้ดวงตาเห็นธรรม ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์พ้นทุกข์ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ท่านใดปรารถนามรรคผลพระนิพพานก็ขอให้ได้ในชาตินี้ภพนี้อายุขัยนี้ด้วยเทอญ